สนับสนุนโดย True ห้า จี หนึ่งในเครือข่ายที่ดีที่สุดในโลก การันตีโดย Frost and Sullivan และ เอ็น พี อี อาร์ เอฟ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่ Room Service News Insight เจาะข่าวค่ำวันนี้กับผมเคเบิลตินภพนะครับ แน่นอนครับ อัปเดตข่าววงการบันเทิงกัน ก่อนอื่นครับ อัปเดตช่องทางการติดตามมันก่อนนะครับ คุณผู้ชมสามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ครับ เพื่อรับข่าวสารผ่านทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็รับชมแบบสดๆได้ที่ TrueVisions Now Application True ไอ ดี ครับ รวมถึงโซเชียลมีเดียด้านล่างนี้เลยพิมพ์คำว่า trueinside ครับ แล้วกด follow ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ เริ่มต้นกันที่ครอบครัวคนวงการบันเทิงอย่างครอบครัวของพี่นานา ไรบีนานะครับ ล่าสุดน้องบีน่าครับผมติดเชื้อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ ครับ ช่วงนี้น้องๆ หนูๆ หลายครอบครัวครับ เริ่มทยอยติดเชื้อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ นะครับ ต้องบอกว่ากำลังแพร่ระบาดหนักอยู่เลยนะครับ ไม่ใช่ครอบครัวของพี่นานาครอบครัวเดียวนะครับ ก่อนหน้านั้นครอบครัวศิลาชัยของพี่เปิ้ลนาคอนครับ ก็เพิ่งหายดีจากการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่กันเกือบทั้งบ้านครับ ล่าสุดนะครับผมใน Instagram ส่วนตัวของพี่นานาครับได้โพสต์ภาพลูกสาวน้องบีน่านะครับกำลังนอนแอดมิดอยู่ในโรงพยาบาล หลังจากพบว่าติดเชื้อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ พร้อมกับระบุแคปชั่นสั้นๆว่า flu A มาหาแล้ว รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน แล้วก็แท็กไปที่ ไอ จี ของน้องบีน่านะครับ โดยมีเพื่อนๆในวงการบันเทิงแล้วก็แฟนๆครับเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้น้องบีน่าหายไวๆครับ
อ๋ออะไรเนี่ยเอ้ยฮะ อืมดีใจไหมคะ
Yeah. Thank you, Marnie.
เรื่องของสุขภาพร่างกายก็ต้องดูแลกันด้วยนะคุณผู้ชมครับ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะมีโรคนู้นโรคนี้มาเยี่ยมเยียนเราเมื่อไหร่นะฮะยังไงก็ขอให้น้องบีน่าหายไวๆนะครับ ไปต่อกันที่คุณตาล กัญญากันดีกว่านะครับ ล่าสุดคลอดลูกสาวคนแรกแล้วตั้งชื่อว่าน้องเนเน่ครับ เป็นคุณแม่ป้ายแดงอีกคนแล้วครับสำหรับนางร้ายสาวสวยอย่างคุณตาล กัญญานะครับหลังจากควงแฟนหนุ่มอย่างคุณภพเจนวิริยะโสภาครับเข้าประตูวิวาห์เมื่อปีที่ผ่านมานะครับจากนั้นครับทั้งคู่ก็เร่งปั๊มทายาทคนแรกจนสำเร็จนะครับเพื่อมาเติมเต็มครอบครัวให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับ ล่าสุดครับใน Instagram ของคุณตาลนะครับได้โพสต์ภาพพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกด้วยกันครั้งแรกครับพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าสวัสดีค่ะทุกคนหนูชื่อเนเน่นะคะเด็กหญิงพินเจนวิริยะโสภาคเกิดวันที่ สิบแปด เดือนหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสาม หนูหนักแค่ สองจุดเก้า โล เพราะหนูอยากออกมาดูโลกก่อนเวลาค่ะท่ามกลางคอมเมนต์แสดงความยินดีจากเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนๆเพียบเลยครับ นี่นะฮะน่ารักมากเลย คนในคอมเมนต์เนี่ยต่างคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่าหน้าเหมือนคุณพ่อมากๆเลยนะครับ ยินดีด้วยนะครับ มาต่อกันที่พระเอกหนุ่มสุดฮอตคนนี้ครับต่อ ธนภพนะครับ ล่าสุดเนี่ยถูกเชิญไปงานปาร์ตี้ที่บ้านมาดามแป้งนะฮะพี่ต่อบอกว่าโอ้โหเจอนางเอกซุปตาตัวแม่หลายคนมาก ถึงจะเจอนางเอกมาเยอะแค่ไหน แต่พอมาเจอแก๊งนี้ก็ยังเกรงเหมือนเดิมฮะ
วันนี้ถือเป็นวันดีๆนะครับผมต้อนรับปีกระต่ายไปด้วยกันขอให้ชีวิตทุกๆคน
เราย้อนโมเมนต์ร่วมงานเลี้ยงปีใหม่กับนางเอกซุปตารุ่นพี่ที่บ้านของมาดามแป้งครับสำหรับนักแสดงหนุ่มอย่างต่อธนภพนะครับโดยเล่าว่าจริงๆเนี่ยเป็นครั้งที่สองที่ได้ไปร่วมงานแต่ปีที่แล้วตนเสี่ยงโควิดเลยไม่ได้ไปนะครับซึ่งพี่ๆหลายคนเนี่ยต้องบอกว่าสนิทอยู่แล้วแต่บางคนเพิ่งเคยเจอก็ยอมรับว่ามีเขินบ้างแล้วก็ยังเกรงอยู่บ้างนะครับแต่สุดท้ายคนที่ละลายพฤติกรรมก็คือพี่อ้ำนั่นเองพร้อมกับเผยว่าวันนั้นเนี่ยนอกจากทานข้าวแล้วยังมีการพูดคุยงานที่จะทำร่วมกันในอนาคตอีกด้วยครับ
ที่ได้มางานวัน คิดถึงกันไหมคิดถึงกันไหม
พี่ไม่ได้โกหก
วันนั้นน่ะเอาจริงผมโชคดีผมได้มีโอกาสเจอคุณแม่พี่แป้งด้วย
เออ
อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นสวัสดีญาติผู้ใหญ่ครับ
อ่ามีเขินไหมคะแบบว่าพี่ๆแบบแซว
โอ้โหสุดๆเข้าไปตอนแรกผมตัวเกร็งอย่างนี้
เออ
อา
ใช่ทำตัวไม่ถูก
relax ตัวยังไงคะพี่ๆเขามาให้ความเป็นกันเอง
ใคร
เอ้ยจริงๆอย่างพี่อ้ำอะไรเนี่ยก็คือละลายพฤติกรรมผมสุดๆเพราะว่า
ยังเออ ยังไงบ้าง
ทุกคนจะรู้ว่าแบบนี่คือไม่ใช่ครั้งแรกของทุกคนเป็นครั้งแรกของผมคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยไม่ครับจริงๆก็คือกินข้าวมีคุยงานนิดหน่อยในอนาคตแล้วก็
อ่าล่ะ
อาจจะมีเซอร์ไพรส์บางอย่าง
อา เมื่อกี้ที่บอกว่าเกร็งอั้ม เกร็ง มันเกร็งยัง เพราะอะไร
ไม่หมายถึงเก่งทุกคนแต่ว่าพี่อ้ำช่วยละลาย
อ่า
เขาช่วยยังไงบ้าง
ใช่
ให้เรายังไงรีแลกซ์
ก็แบบเหมือนกับว่าเขาก็จะเล่นตลกตามที่เราชอบเห็นอะเขาเขาเป็นคนแบบ ไม่ได้แบบ ไม่มานั่งมีมาดกับเราอะไรเงี้ย
เหนือเหนือเหนือจากที่เราคิดเอาเอาไว้ไหมคะตอนแรกที่จะไปเจอพี่อ้ำ
ไม่จริงๆก่อนหน้านั้นที่เจอเขาจะไม่มีมาดแต่หมายถึงว่าวันนั้นอะคนมันเยอะแล้วผมก็จะแบบตื่นตื่นนิดหน่อยว่าอุ้ยกลัวทำตัวไม่ถูกอะไรเงี้ยครับจริงๆถ้าจะอวยพี่ๆเขาทุกคนก็คือถือว่าเราเป็นแบบเพื่อนร่วมรุ่นแล้วกันแต่พี่ๆเขาจะได้เด็กลง
อ่าเหมือนในคลิปที่พี่แอนแซวเขาเหมือนเราว่าเอ้ยพี่ๆเขามาหยอกล้อเราเล่นอะไรอย่างเงี้ยใครแอลเราหนักสุด
ใช่ใช่ จริงๆไม่มีคนแอลหรอกฮะเพราะว่า
เออ
ทุกคนมันเลยจุดนั้นกันมาแล้วส่วนใหญ่แต่ว่าส่วนใหญ่ที่แบบเราเราจะได้คุยเยอะๆก็คืออย่างเช่นผมจะนั่งข้างกับ
อ่า
พี่นัท แล้วก็นั่งข้างพี่แอนหลักๆก็จะคุยกับสองคนนี้เยอะมากผมรู้สึกว่านี่คือแบบเป็นเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่เราแบบก็ไว้เนื้อเชื่อใจกัน
โอ้โห ไม่ให้เกรงได้ไงคุณผู้ชมฮะ ดูแต่ละคนที่ไปร่วมงานนางเอกระดับท็อปของวงการบันเทิงทั้งนั้นนะครับผม ก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้อาจจะมีโปรเจกต์ของต่อ ธนภพกับนางเอกคนไหนต้องรอติดตามกันนะครับ มาต่อกันที่อดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยอย่างพี่ลีซอกันบ้างนะครับ ล่าสุดได้ฤกษ์แต่งงานแล้วครับ หลังจากที่อดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยอย่างลีซอ ธีรเทพนะครับคุกเข่าขอแฟนสาวอย่างคุณเฟียสอภิสรารัตน์แต่งงานไปเมื่อต้นปี หกหก ที่ผ่านมาครับท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกที่กรุงบูดาเปสต์ประเทศฮังการีครับล่าสุดนะครับลีซอพร้อมแฟนสาวได้อัปเดตฤกษ์แต่งงานแล้วครับโดยบอกว่างานแต่งจะจัดขึ้นในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนปีนี้ตอนแรกเนี่ยได้ฤกษ์เมษายนนะครับแต่รู้สึกว่าค่อนข้างเร็วไปหน่อยก็เลยเลื่อนไปเดือนพฤศจิกายนดีกว่าซึ่งตอนแรกก็คิดว่านานไปเหมือนกันนะครับแต่ทุกอย่างเนี่ยแล้วก็ทุกคนลงความเห็นว่าจะได้ไม่ต้องเร่งรัดมากส่วนคนที่อยากให้แต่งเร็วๆก็คือคุณพ่อครับพอมีฤกษ์มาปุ๊บก็ต้องเป็นไปตามฤกษ์ที่วางไว้นะครับส่วนเรื่องของทายาทครับจริงๆก็ปล่อยมาสักพักแล้วประมาณสี่เดือนแล้วแต่ก็ยังไม่มานะครับถ้าหากแฟนท้องก่อนเนี่ยก็ต้องเลื่อนงานแต่งออกไปเพราะไม่อยากให้ฝ่ายหญิงต้องเหนื่อยในวันนั้นส่วนตัวเองเนี่ยไม่ได้ซีเรียสเรื่องมีน้องก่อนแต่งนะครับเรื่องเพศลูกก็เหมือนกันว่าเพศไหนก็ได้จะมีกี่คนก็ได้ซึ่งแฟนสาวก็เห็นตรงกันครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Room Service News นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วยยังมีอีกหลากหลายคลิปวิดีโอเลย และถ้าหากใครไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fan page True Insight ยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามได้ผ่านลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ